ที่แมคโครคลองหลวงค่ะ ซื้อหม้อหุงข้าว กับของที่หนึ่งอันแบบนี้นะ สองร้อยกว่าบาทแค่นี้แหละไปซื้อนมลูก เอาอันเดียวพอลูก มันอยู่ได้อาทิตย์เดียวก็อันเดียวพอ สองอันเป็นสี่หกสี่เจ็ดบาท ไม่ต้องซื้อแพง แปดบาทได้ กี่บาทแล้วลูก โอ้การการมา no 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 แม่ถ่ายเฉยว่ามันสวยดีมันราคาตั้งแปดร้อยแม่ไม่เอาหรอกไป
แล้วก็ซื้อ
บลูเบอรี่ กันไม่เอาหรอกลูกหรือกันจะซื้อกินก็ได้ แต่ว่าแม่ไม่กินหรอก
หนึ่งแถมหนึ่ง
อ๋อต้องร้อยสามเก้าบาท ร้อยสามเก้าบาท ลูกชายซื้อแพ็ค orange กันกัน นี่สาลี่นี่สาลี่
สาลี่ไหม เอาสักสามลูก เอาบอกกิน
อ๋อแม่ไม่ชอบกินสาลี่เลย
เอาเหรอ
อืมอืม เมลอน แคนตาลูป pomelo pomelo ส้มโอนะคะ pomelo pomelo สาลี่ลูกใหญ่ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ลูกใหญ่ very big เลยนะ หนึ่งอันก็พอแล้ว พอแล้วลูกมันหลายตังค์แล้วปะ
สแกนจ่าย
อันเท่าไหร่
ร้อยกว่า
ฮะ หกร้อยกว่า
อืม ครับ
ครับขอบใจนะลูก ให้แม่ยืม แม่ยืมกันก็แล้วกันนะ
ไม่เอาไปเลยแม่จะได้ไม่ต้องมาขอยืมใคร
อ่าโอเคขอบใจมากลูก แม่จะได้อยู่อย่าง อยู่อย่างสบายหน่อย